ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สู้คดียุบพรรคนะครับสุดมั่น 9 ข้อต่อสู้ก้าวไกลก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับในการเรื่องของกกต.ที่ยื่นยุบพรรคก้าวไกลนะครับแน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลก็สู้นะครับเต็มที่อยู่แล้วตามข้อกฎหมายทั้งหมดก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ความเชื่อในสังคมหรือความเชื่อของหลายๆคนว่าพรรคก้าวไกลยังไงก็ถูกยุบเพราะมีการตั้งธงเอาไว้แล้วโดยไม่พูดถึงข้อกฎหมายไม่พูดถึงนะครับการร้องที่ไม่เป็นธรรมนะครับการร้องที่อาจจะเป็นโมฆะไม่มีการพูดถึงแต่พูดถึงว่าวันนี้ พรรคก้าวไกลคือตัวอันตรายพรรคก้าวไกลเอาไว้ไม่ได้ยังไงก็ต้องยุบพรรคก้าวไกลเพราะพรรคก้าวไกลเป็นศัตรูทางการเมืองอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการอำนาจเป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆคำถามคือถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะมีกฎหมายเอาไว้ทำไมกฎหมายไม่ได้ช่วยอะไรแล้วประชาชนอย่างพวกเราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ไงก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพราะตอนนี้นะครับประเด็น9ข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลมันคือข้อกฎหมายทั้งนั้นโดยเฉพาะเรื่องของที่กกต.ยื่นคำร้องเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพราะไม่เป็นไปตามระเบียบที่กกต.ออกเองเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 และประกาศในราชกิจจานุเบกษาและที่สำคัญเอานะครับระเบียบนี้มีการไปอบรมพรรคการเมืองนักการเมืองเรื่องของขั้นตอนการยุบพรรคเรื่องของนะครับอะไรบ้างที่โดนยุบพรรคซึ่งแน่นอนครับแล้วสุดท้ายกกต.ทำข้ามขั้นตอนทั้งหมดนะครับไม่ทำตามทั้งกฎหมายและทั้งระเบียบของกกต.เองถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับคำร้องเป็นโมฆะถ้าเป็นโมฆะก็ต้องตีตกคำร้องหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยและคำถามส่วนว่าวันนี้นะครับแน่นอนครับถ้าคิดว่าวันนี้เขาตั้งธงมาแล้วและยอมยุบพรรคเท่ากับพรรคก้าวไกลยอมก้มหัวให้กับคนนี้ยอมก้มหัวให้กับผู้มีอำนาจยอมก้มหัวที่จะทำตามซึ่งแน่นอนครับไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะครับถึงได้ออกมาต่อสู้และเอาข้อต่อสู้ที่พรรคก้าวไกลออกมาต่อสู้ว่าตามขบวนการของกฎหมายข้อของกฎหมายที่ก้าวไกลต่อสู้มีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนครับจะยุบพรรคก้าวไกลก็ต้องนะครับชี้แจงให้ได้ว่านะครับข้อ9ข้อกฎหมายเนี่ยนะครับไม่เข้าตรงไหนและครับไม่เป็นประโยชน์ตรงไหนหรืออะไรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าคิดว่าเอ้ยพวกเขามีอำนาจนะครับพวกเขาจะทำอะไรก็ได้แล้วประชาชนอย่างเราจะต้องยอมรับอย่ายอมรับครับเราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ตั้งประเด็นตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นในข้อกฎหมายต่างๆเพราะวันนี้เราในฐานะประชาชนก็เข้าถึงข้อกฎหมายได้เหมือนกันนะครับสู้คดียุบพรรคสุดมั่น9ข้อต่อสู้ของก้าวไกลค้านได้ทุกประเด็นพิธาหวังโอกาสได้ไต่สวนนะครับสืบพยานสู้คดียุบพรรคสุดมั่น9ข้อต่อสู้ก้าวไกลค้านได้ทุกประเด็นเมื่อวันที่18มิถุนายน2567ที่รัฐสภานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีกำหนดนัดพิจารณาในคดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกล ครั้งต่อไปในวันที่ 3 กรกฎาคม และมีกำหนดให้คู่กรณีเข้าตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 9 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ว่าวันนี้ตนได้เห็นแค่คร่าวๆว่ามีการนัดพิจารณาต่อในวันที่ 3 กรกฎาคม และสอบพยานหลักฐานของแต่ละฝ่ายในวันที่ 9 กรกฎาคม ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อมีการตรวจสอบพยานหลักฐานของแต่ละฝ่ายแล้วจะหมายความว่าไม่มีการสืบพยานหรือไม่ เพราะเข้าใจว่าทางผู้ร้องนะครับ ทางผู้ร้องก็มีจำนวนพยานพอสมควร ทางฝั่งก้าวไกลก็มีพยานมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับข้อกฎหมายเยอะพอสมควร นายพิธายังกล่าวต่ออีกว่าถ้ามีโอกาสได้ไต่สวนหรือสืบพยาน ก็คงมีโอกาสที่จะมีโอกาสได้อธิบายเหตุและผล และความไม่เชื่อมโยงกับคดี 3/2567 ทั้งนี้ตนคาดว่าคงจะไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกันในการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะเป็นคนละมาตราคนละกฎหมายกันย้ำว่ามั่นใจทั้ง 9 ข้อต่อสู้ของพรรคว่าจะสามารถซักค้านได้ทุกประเด็นที่ถูกกล่าวหา เมื่อถามถึงกรณีที่มีการยื่นคำร้อง 9 ข้อต่อสู้ของพรรคก้าวไกลว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาล นายพิธากล่าวว่าเป็นไปตามขบวนการตนคิดว่าศาลก็น่าจะเห็นในหลักของกฎหมายและความยุติธรรมที่จะอนุญาตให้มีโอกาสเปิดเผยหลักฐานชัดเจนและเป็นไปตามขบวนการที่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งก็เป็นดุลยพินิจของศาลตนคงไม่ไปก้าวล่วงไม่ได้ย้ำว่าไม่ได้เป็นความกังวลแต่อย่างใดมั่นใจในส่วนของตัวเองเชื่อว่าศาลจะเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายอย่างยุติธรรมอันนี้ก็เป็นนะครับคำยืนยันนะครับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลต่อสู้ในข้อกฎหมายต่อสู้ในประเด็นที่เกิดขึ้นไม่ใช่นะครับยอมก้มหัวให้กับผู้อำนาจบอกว่ายุบพรรคแล้วก็ต้องยอมก้มหัวว่ายอมให้พรรคโดนยุบก็ต้องต่อสู้กันครับประชาชนอย่างเราก็เหมือนกันต้องลุกขึ้นมาตั้งคำถามลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ในการตรวจสอบในเรื่องนี้อย่าให้ผู้มีอำนาจใช้อำนาจนะครับในองค์กรอิสระสั่งอะไรก็ได้แล้วพวกเราต้องทำตามครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ